กรี๊ดฮันโซฮีพลิกบทบาทเล่นแนวหญิงหญิงประกบดาราสาวคนนี้ ปีทองของเธอจริงๆสำหรับซุปตาสาวคนสวยฮันโซฮีทั้งงานอีเวนต์โฆษณาพรีเซนเตอร์ series ต่างๆ ล่าสุดสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆทั่วเอเชีย กับผลงานภาพยนตร์แนวอินดี้ LGBT เรื่อง Heavy Snow ที่นำแสดงโดยฮันโซฮีและนักแสดงสาวมากฝีมือ อียูมีเจ้าของบทบาทจียอง ผู้เล่นหมายเลข 240 series Squid Game สำหรับ Heavy Snow เรื่องราวความรักมิตรภาพและความรักของนักเรียนหญิงม.ปลาย ที่กำลังเป็นผู้ใหญ่ที่มีอารมณ์ที่หลากหลาย และตกหลุมรักกันระหว่างการเดินทางระหว่างคังนึงและโซล จะจัดแสดงครั้งแรกณเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติจอนจูครั้งที่ 24